อ่าจับกระเป๋า เก็บของ กุญแจรถ ปิดไฟ ถอดออกให้เบิดจ้า เอาเครื่องมาเก็บอยู่ตลาดนำเนาะ เครื่องลูกค้าได้นี่ แล้วก็ถอดปลั๊กไฟออก เอาปิด ดึงใส่เอา นี่ วันนี้เด็กๆทำงานจ้ะ เป็นเวลาสองโมงสิบห้านาทีมื้อนี้ปิดร้านไวแน่ก็เป็นคลิปที่อยากบอกว่าชีวิตนี้บ่มีอิหยังแน่นอนเนาะขนาดมื้อนี้วันที่สองเมษาเป็นหน้าร้อนหรือว่า ฤดูร้อนแท้ๆแต่ก็ยังฝนตกอากาศหนาวพายุเข้าเป็นส่ำเดือนหกเลยท่านผู้ชมเอ๋ยสาวห้องก็เลยปิดร้านไวเนาะก็บ่เฉพาะแต่สาวห้องดอกปิดร้านไวทุกคนก็ปิดไวเดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศของตลาดเนาะ นี่เขาจะปิดเบิดแล้วท่านผู้ชมทางหลังเพิ่นก็ปิดเนาะร้านทางข้างนี่ก็ปิดแล้วยังแต่ร้านทางหน้านี่หน่อยนึงเบื้องหน้าพุ่นแน่ก็ปิดไปนำเลยเนาะอ่ะเอาเครื่องเมื่อมื้อเช้าเอาคันจองมาเนาะเนื่องจากว่าฝนตกมื้อเช้านี่ก็เลยได้กางคันจองมาสัมภาระแต่ละมื้อแบบนี้แหละหนึ่งกระเป๋าคอมสองกระเป๋าเงินสามเครื่องแต่ถ้ามื้อใดฝนตกอีกก็ได้ใส่หลายอย่างเนาะหิ้วมาโดยการขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรโอเคอ่ะเห็นข้อยบ่เดี๋ยวมื้อนี้จะพาท่านผู้ชมทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศฝนตกในช่วงเดือนเมษา <laughs> ไปไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกันแล้วก็เมื่ออืมว้าววิวชิวชิวโอ้เพิ่นเฮ็ดขนมหูช้างเนาะนั่งจี้อยู่นี่เลยช่วงนี้ก็ตลาดก็เริ่มเขาจะมีปลามาขายทางหน้าเนาะหน้าตลาดนี้มีหมากโม่แน่ขายปกติทุกมื้อเลยมีหมากโม่หมากกล้วยแล้วก็แผงหมากไม้มีขายต้นไม้นำทางหน้าตลาดเมืองคงเนาะเดี๋ยวขี่เข้าไปในเมืองพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันมื้อนี้เลิกตลาดไวมันเป็นแบบขายเครื่องบ่ได้แล้วก็คนคนบ่มีช่วงนี้ฝุ่นแบะแบะแบะพี่น้อง <laughs> ป้อนข้อเขาไปกินอยู่ในพุ่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเลยเนาะฟ้าครึมๆได้ยินเขาบอกว่า อ่าน้ำขึ้นสิพาไปเบิ่งระดับน้ำเซแน่เนาะเพราะว่าฝนตกเลี่ยนกันสามมื้อแต่ก็บ่ฮู้ว่าน้ำสิขึ้นหลายปานใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะแล้วก็บรรยากาศอยู่ปั๊มน้ำมันเด้อท่านผู้ชมนี่ gas station บ้านเฮาคนหลายน้ำมันช่วงนี้ปรับขึ้นอีกแล้ว แล้วก็รถสะหองน้ำมันอ่าเบิ่งบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกสองมื้อแล้วเด้มื้อนี้เป็นมื้อที่สามโอ้ยลมแห้งลมแห้งจนรถสิปลิวขับจนรถสิปลิวพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีเฮือนหลังหนึ่งอยู่นี่เป็นเฮือนของอ่าปะปะติ๋มบ่เราไปอยู่ปากเซ่ล่ะเฮือนแล้วก็ทิมฟ้าห่างมานี่คิดว่าน้ำท่วมอีกรอบหนึ่งก็สิไปเลยละเฮือนหลังนี้ก็สิไหลไปน้ำหนามเลยนี่แม่นครัวเนาะส่วนหลายคันน้ำน้ำมานี่แม่นน้ำมันสิแย่ขึ้นมาทางนี้ก่อนคันน้ำเซหล่นหล่นหล่นนั่นนะถ้าน้ำเซหลายเนาะน้ำจะหล่นขึ้นมาในครัวนี่ก่อนหมู่เลยเขาสังเกตว่าถ้าน้ำน้ำสิท่วมหรือว่าน้ำสิขึ้นน่ะในแนมครัวนี้โอ้ยหนาวเด้บรรยากาศแบบนี้บ่ค่อยโอเคเลยเพราะว่ามันหนาวดังที่หลายๆคนได้ติดตามเนาะสหองเป็นคนหนึ่งที่บ่มักอากาศหนาวอยู่แล้วมาเจอกับอากาศหนาวเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยค่ะท่านผู้ชมหนาวจริงๆมาฮอดเขตปากบักเนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งน้ำอยู่ปากบักเอาแต่จะบ่ได้พาลงไปเบิ่งอยู่ท่าเซอยู่หมอกศาลาเนาะตัวนี้มันปากบักอ่าสามารถเบิ่งระดับน้ำเซได้คือกันแต่มันก็ใกล้ๆบ่อนที่ซ่องพาไปเล่นหาดเมืองโคกหั้นเด้แต่ว่าคือสิบ่เห็นเลยแหละหาดน้ำหลายบัดนี้เอ้ยน้ำเซขึ้นอีหลีขึ้นหลายเติบเนาะแล้วอยู่เบื้องนี้แม่นท่าวัดแนมไปนี่แม่นวัดเมืองคงเซโดนมื้อก่อนมามาเป็นไปนั่งกินอยู่กลางหาดหั้นเด้ก็ยังมีหาดอยู่กลางน้ำเซเนาะแต่มื้อนี้แนมบ่เห็นหาดแล้วน้ำขึ้นหลายเติบ ໂອ້ ໄດ້ໝາກມ່ວງຫຼາຍແທ້ ມັນຫຼົ່ນ <laughs> ໝາກມ່ວງຂຽວສະເຫວີຍຄັກແນ່ ກໍໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງ ແຖวนี้ໝາກມ່ວງຫຼາຍຄຸ້ມນີ້ ພຸ້ນອອກມາແຄມທາງພຸ້ນເລີຍ ເດ້ຫາດທີ່ເຮົາໄປນັ່ງຫຼິ້ນບໍ່ມີແລ້ວ ແນມລົງໄປຈະບໍ່ເຫັນນ້ຳ ຈະບໍ່ເห็ນຫາດແລ້ວເນາະ ຈະເห็ນແຕ່ນ້ຳ ກໍເປັນເຂດ ເຂດທ່າເຊເຂດນີ້ ຄຸ້ມທ່າເຂົາຈະເອີ້ນ เขาถอกหินหยามหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ขี่รถสบายอยู่ คือเทื่อยามฝนแบบนี้บ่สามารถขี่รถได้เดะ มันจะเป็นขี้ตมเจือดแท้เจือดว่า เออ ใกล้ๆพาทัวร์เมืองคง ใครติดตามคลิปของสองนี่บอกได้เลยว่ารู้จักเมืองคงทุกทุกคนทุกๆแห่งทุกๆซอยเลยแหละเนาะ <laughs> ขี่ผู้เดียวหัวผู้เดียว นี่ และอยู่อยู่อยู่บ้านนี้ นี่เป็นสูงๆแบบนี้นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวสิอธิบายให้รู้เนาะว่าแต่ก่อนเป็นหยังอยู่นี่ แต่กี้มีรถดับเพลิงคันหนึ่งจอดอยู่นี่ รถดับเพลิง <laughs> รถดับเพลิง ดับเพลิง เออ แต่ก่อนอยู่นี้เป็นตลาด ตลาดของเมืองคงเซโดน แล้วก็เรือนเจ้าห้องก็ยาวไปนี่หน่อยหนึ่งก็แม่น แต่ก่อนเรือนเจ้าห้องนะใกล้ตลาดที่สุดเลย และหลังจากมีการพัฒนาหลายขึ้นเนาะก็เฮ็ดให้คนเขาย้ายตลาดออกไปอยู่นอก เพราะว่าสถานที่นี้บ่สามารถรองรับที่จะเป็นตลาดได้ มันแคบเกินไป แต่ก่อนอีแม่ว่าก็มีเขาจะมาขายผักขายของกินขายอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่แหละเนาะ เป็นตลาด แต่ปัจจุบันถามว่าบ่ได้ใช้งานแล้วบ่ ก็ก็แม่นบ่ได้ใช้งาน แล้วยามบุญช่วงเรือเขาจะอาศัยมาขายเครื่องขายของอยู่นี่เนาะ อ่า ไปต่อ ไปต่อพาชมเมืองคงมื้อนี้ อยู่นี่แม่นห้องการบ้าน ห้องการบ้านเมืองคงเซโดนเนาะ นี่แม่นห้องการบ้าน โอ้ยบักม่วงหล่น ป๊าบักม่วงซะมาหลายแท้กกนี่ <laughs> เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งบักม่วงอยู่กกสะห้องเนาะว่ามีหรือบ่ สิฮอดเรือนล่ะ ไป เอ้ต้นไม้สะห้อง รีวิวนิดนึงเนาะ อวดอีกแล้ว โอ้ ลมพัดลมเพสมพ่อว่ามันเสียทรง ลงเอาลงเดี๋ยวนี้ ป้า <laughs> ลมพัดต้นไม้ <laughs> มื้อก่อนหันเจ้าของได้ไลฟ์สดไปเนาะแล้วก็บอกว่าต้นไม้มันมีอาการป่วยหน่อยนึงเพราะว่าเจ้าของได้อ่าเอาหากลงไปหลุมอีกหน่อยนึงหั้นนะแล้วคือสิเฮ็ดให้ถึงหากแก้วเพิ่นถึงหากของใบใบนี้ใบที่ปลงใหม่ได้ให้ใบเพิ่นง้อยเนาะลง สองสาม มื้อแล้วเจ้าของก็ได้เคลียร์ได้ชุบชีวิตเพิ่นขึ้นมาใหม่เนาะได้ช่วยชีวิตเพิ่นไว้ป้าเบิ่งแม่ลมพี่น้อง พูดต้องบอกได้เลยเด้อว่าเดือนนี้มันเดือนเมษา มันบ่แม่นเดือนอ่าพฤษภามิถุนาหรือว่ากรกฎเนาะเดือนฝนตกหั้นนะนี่มันคือเดือนร้อนเดือนเมษาหน้าร้อนแต่ว่าพายุเข้าฝนตกสามมื้อแล้วและมื้อนี้เป็นมื้อที่สองได้ปิดร้านมาไว้เนาะเนื่องจากว่าฝนตกสองมาเฮ็ดให้ตลาดบ่มีคนหรือว่าบ่มีลูกค้าสองก็เลยได้กลับมาเรือนมาช่วยเวียกอีแม่เพราะว่าช่วงนี้ได้เร่งเครื่องหยิบเครื่องส่งให้ลูกค้าของอีแม่เนาะเพิ่นเป็นคนลาวที่เพิ่นอาศัยอยู่ ยู เอส เอ เพิ่นก็ได้อุดหนุนอีแม่มานี่เข้าครบรอบหนึ่งปีแล้วแต่สิไปเร่งเครื่องให้เพิ่นให้มันทันวันที่ห้ามื้อนี้วันที่สองแล้วจั่งใดก็ต้องเร่งให้ทันเนาะเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งอีแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็ซอยเพิ่นหน่อยนึงแต่ก่อนสิซอยเจ้าของสิพาท่านผู้ชมไปจอบหมักม่วงอยู่สวนว่ามีหมักม่วงหล่นหรือบ่เนาะแต่ว่าไปเบิ่งอีแม่ก่อนบาดนึงเฮือนหกเป็นหกเลยท่านผู้ชมเด้อเบิ่งซอยกันนี่อีแม่เพิ่นเร่งเครื่องอยู่เนาะกำลัง
ສະບາຍ ດີ
ตัดเครื่องแล้วก็เร่งหยิบสนั่นหวั่นไหวเนาะแล้วตอนนี้เพิ่นก็กำลังล้มกันลำลูกชายเพิ่นที่ไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์
ຮຽນຈົບແລ້ວ
จบแล้วกำลังสิปรึกษากันเรียนต่ออีหยังอีกเนาะแล้วเดี๋ยวสิให้สิมีให้อีแม่เล่าสมัยตะกี้กับสมัยเดี๋ยวนี้เนาะสมัยเดี๋ยวนี้สบายญ้อนว่ามี สามจี แต่ว่าสมัยตะกี้อยู่ไกลกันติดต่อกันแนวใดแต่ต้องติดตามคลิปหน้าพุ่นแหละคลิปนี้บ่ฟ้าวเร่งเครื่องก่อนเนาะ <laughs> นี่มันเครื่องของลูกค้าเนาะแม่นเบิดแล้วนี่นี่แล้วก็มีกล่องอยู่นี่อีกเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหมกม่วงไปจอบเอาหมกม่วงก่อนมันหล่น <laughs> ยามลมจังซี่เนาะมีหมากใหม่ก็ต้องไปจอบนี่เป็นผลงานเพิ่นเพิ่นเด้อเย็นจริงๆบ่เคยเห็นยามร้อนแต่ว่าอากาศหนาวปกติช่วงนี้สิได้ใส่เสื้อฮาวายใส่เสื้อเย็นๆแต่ว่าอันนี้มันยังได้ใส่เสื้อกันหนาว ມາ ເຂົ້າມາເບິ່ງບັນຍາກາດໃນສວນ ຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ໄດ້ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງບັນຍາກາດໂດນດົນໆເນາະ ສວນເຮົາກໍຖືກຣີໂນເວດໃໝ່ ຖືກປັບປຸງຈາກສວນທີ່ວ່າປູກຜັກທຳມະດາກາຍເປັນຟາມໄກ່ຊົນຂອງອີພໍ່ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ເອ້ ເລີຍມີໝາກມ່ວງ ອ່າ ຕົວນີ້ມັນໝາກມ່ວງอิหยังเกาะ น้ำ น้ำดอกไม้แม่นบ่ ໝາກມ່ວງน้ำดอกไม้แม่นบ่ เออ ถูกแล้ว ที่สองมักมาถ่ายคลิปตอนนั้น แต่กี้หั้นดก ดกหลายหลายเดะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่หลายแล้ว มันบ่จับ บ่รู้ว่าญ้อนหยังมันจึงบ่จับเนาะ แล้วเรามาจอบเบิ่งหมากม่วงเขียวเสวย หมากม่วงอันนี้นี่มันบ่ค่อยหล่นปานใด หมากม่วงน้ำดอกไม้ แต่ว่าหมากม่วงเขียวเสวยนี่ มันจะฝอยเนาะ มันสิหล่น พู้นหล่นเต็มเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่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 หมากม่วงหล่นเต็มเลย นี่ หนึ่ง สอง สาม ปุ้ย พุ่นน่ะ หล่นกองก็เต็มอยู่แจ้นี่ท่านผู้ชม หมากม่วง แล้วก็เน่าไปนำเบิดแหละ อื้อ เน่าหลายแท้ แม่นเบิดพุ่นน่ะ อ้อ จะมันหล่นเฮ้ย แต่คันหล่นหล่นนี่แม่นหล่นปึ๊บเน่าปั๊บโลดได้นี่หมากม่วงอันนี้นี่ เน่าหลายโพด นี่หล่นเทิงเติบแหละ คือสิหล่นแล้วก็อีพ่อเก็บมากองแจนี่แหละคันสิแม่นเนาะ หล่นใหม่ๆบ่มีบ่ พุ่นหล่นเข้าคอกไก่พุ่น ไก่มันสิกินเป็นบ่ หือ คุณคุณหน่วยนี้แตก มีหยังหน่วยใดหล่นก็แตกเบิด นี่คือไก่อีพ่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไก่ตีเพิ่น หมกม่วงนี่หลายเติบเลย เดี๋ยวจักหน่อยสิต่อยแล้วก็เอาไปกินเนาะ เห็นเขาเจ้าก็ เห็นเขาเจ้าก็ต่อยไปขายอยู่ได หลายเติบ เขาขายโลละสิบพันหมากม่วงอันนี้ ญ้อนว่ามันหลายเนาะ หมากม่วงเขาเอิ้นหมากม่วงเขียวเสวย หรือว่าคันว่าคนลาวก็เอิ้นหมากม่วงผาลัน อันนี้คือไก่สดอีพ่อพี่น้อง กุ๊ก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  ป้า ปวดโหดขนาดโตบักใหญ่ <laughs> สุดหล่อเลย อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิลาวๆนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็น vlog อีกมื้อหนึ่งที่อยากบอกให้รู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ขนาดหน้าร้อนฝนยังตกเลยค่ะท่านผู้ชม ป้าเว้าลาวผสมไทย ไทยผสมลาวอีกแล้ว เนาะ และสำหรับมื้อนี้สองต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามการตัดของอีแม่เนาะ แล้วก็เสื้อผ้าหรือว่าสินหยังต่างๆของสองเองก็สิอัพผ่านเฟซของดาวพระศุกร์เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สองสิมีผลิตภัณฑ์หยังออกมาขายเนี่ยก็ต้องติดตามเด้อ สำหรับมื้อนี้สองขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย